สวัสดีครับมื้อนี้ครับมาพ้อคุ้มวัด Channel นะครับมื้อนี้ครับมาสูบปลาครับ อยู่ทุ่งอยู่นาครับ มือไม้ครับ ไม้ประกบครับสองเที่ยงครับมื้อนี้ครับ มาถ่าเบิ่งตอนน้ำบกกันครับ บ้านสิบกโดนบ่โดนครับ
เอาติดขึ้นมา
ยันบ่
ตีตีตี
เบิ่งว่าแม่งกู
ตี เอออยู่ไป
โอ้ย
ล็อกล็อกล็อก
ได้กูตี
คิดหน่อยนี่
ไอ้เนาะตีตีตีแม่ง
เฮ้ยมันขึ้นเดี๋ยวปะ เอ้า
เวียนงูมาไหนนั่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 นใครล่ะ ตีขึ้นมาตีนี่นี่ตี เอออยู่อยู่อยู่
ตีห้างแห้งสุกหน่อยนี่ นี่นี่
ตี
โอ้ย
โอ้ยตีกันมันตาย
ตีนี่ไปนี่
ว่ามันมัน
นี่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 
เอ้ยนี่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  ตีกันมาเป็นนั่นไปอยู่
ลงลง
ออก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 
เกี่ยวเกี่ยว
ว่ามันมันยังไม่ทันไปเลยใช่ล่ะ
เออเกี่ยวไป
มันยาวเนาะ
นี่นี่นี่ ตีตีมา บังหลักไอ้
ตีออกตีมา
แม่งตาเวียงจัง
เงยหน้า
เงยหน้าเลยเนี่ย
ไอ้กบบริษัทแมนที่กู
ไอ้นี่นี่นี่วัดตีมา
ไปล่ะ โอ้ โอ้ยกูเลี้ยวกูเห็น
ตีทุกบาท
โอ้ยหูตกใจ
โอ้ย
แต่ละ แต่ละงู
มันเป็นงูนะ
ไอ้ไอ้พูดหางหางหางจับไว้นะหางไว้นะ ครับครับ แกงก่อนแกงก่อน
ตีแล้วพ่อ เพชรเพชรเพชร เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดปากนะอย่างน้อย เปิดปากนะเขาเดี๋ยว
เฮ้ยงูอีกเลยเนี่ย นี่นี่
เราไปทายตรงนี้
แกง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 
แกงแกง
โอ้ยกูแกงมา
งูแมงไม่อับไหล
เอาไปเอาไป นี่นี่ บังมาดิ
โอ้เต็ม
ตายแล้วตายแล้วโอ้
ไหนตีมาถึง
นี่ นี่ นี่ตายตายตาย
กูบอกตีกูตีแล้วมึงวย
เอาไว้ล่าง
ตายยังดับแนวว่าเย็น
ถามต่อนะเพชรเพชร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อน
เฮ้ยเพชรตลอดแทง
พี่
โอ้ไม่เลยกวนปอกคอ หลายหางนะ
จับ
จับ
อะไรละ
จับ
แกงแฮะโอ้ยหัวแม่
ไอ้หัว แมงง้อหัวงูเขียนออกมา มันจะเขียนมาท่านนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
แกงแฮะ
ไอ้ แดง
แกงไปทางไป เออ
หัวโคตรหนักแมง ไอ้ไอ้ไอ้ นี่นี่นี่ คนไงนี่ไอ้กูเห็น ต้องเอาข้างหลังก่อนเพชรตัวเอาไป ไอ้มึงดึงมาเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นงอ
โอ้ยแมงฟาดกับบ่ถูกว่าผมแมงฟาดกับบ่ถูก
เข่งมันก็เข่งเดียว มันยาวเนาะ
เนี่ยแทงก็ตีตีอย่างเดียว
อันนี้เฮ้ยเก่งไงเก่งไง
ยัง สวิงไปสวิงไป ไม่ละไม่ละไม่ละเลี้ยงไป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 ก่อน
มันจิลมจิลม
ยัง
สูงไปดิ
ว้าวโอ้โห
ยังกัดเลย
จับเอาเลย เย็นเย็นโอ้ยป่า
หลอนเย็นแล้ว
หลอนเย็นเลย ไอ้กูน็อต ล็อกล็อกล็อก สับเลย
มึงรวดนะมึงไม่ลงนะ
ขึ้นมาได้เดี๋ยว ไม่หันละไม่หันละ เบิ่งเลยปล่อยมันรอด ปล่อยมันรอดเดี๋ยวมันลม ที่เขาร้อย ไม่ ไม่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  ไม่เห็นบน โรโรโรโอ้โห
งัว ไอ้
นี่ดินี่ดิจับได้ด้วย
จับหางจับหาง
ไปแก
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งปีนงูก็ไหลเลยวะ ไอ้ว่าไง หัวเปียกซ่าเลย
ไม่เอา
เออมันก็
มึงเหยียบหอยน่ะ
รอดเตะเอา ทุกมันเต็มน้ำหรือไม่ฮะ แม่งโคตรขึ้นพักแบบ เลือดกู
ใส่แบบ
คือไปไป เบิ่งที่งูจนแดงเนาะ
เลือดขับเรือ
โดนยันที่อันนี้เอาคน
ตีพื้นไหล
น้ำไหลน้ำอยู่เนี่ย ฮะเด็กที่เดียวเลยน้ำไหล
ใส่ หมอไปผิดดิ
โอ้ย
ทำไม
เดี๋ยว
ไอ้ล่ะพี่พี่พี่
นี่นี่นี่
เอา โชว์กล้องหน่อยเจ้า
อืม
เอาไหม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 
ชัดชัด
ไปที่ก็ท่าตีเย็นนะนี่หรอ
นี่ละไปวิ่งไปโลด เรียนมันอยู่นี่
พอน พอน ตีเด้อ โอ้ย โอ้ไอ้หลัง
เอาเอาไป
เต็มกำมือกูเลย
เฮ้ยนั่นลูกน้องจะตีนมึงนั่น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  ไอ้ไอ้ไอ้นั่นนั่นนั่น มาเป็นนั่นนั่นพูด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  เห็นอยู่ปะนี่นี่นี่
เห็นหางปะคอบ่นี่
นี่นั่นนั่นนั่นเรื่อยอยู่นั่นเรื่อยอยู่นั่น
นี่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 
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยว
พาดไปพาดไป
เอาโยนมาพี่หาหาพามาโยนมาเลย
เหนือมาเลย
จับรถ
พี่เลย พี่เลยพี่เลย
เจ็บไปมึงยังอ่ะ เฮ้ยไง มันต้องจับจับกันเนี่ย โอ้ยหนุนยันหนุนงูหลายกูเมื่อยไว้ปลูกนี่นะปลูกนี่นะสวิงมันนี่เฮ้ยเฮ้ยสวิงนี่ตักเอาวัดปลูกกัน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก นี่นี่นี่
ตักเอา
ไปก็ได้นะ เข้าครับ ใกล้จะเป็นนั่นอย่างก็ เป็นมิวบองเลยเยอะนี่
เสียร่างว่ะเสียร่างไม่อาบเลย
เออ
หกหัวดิหัวหมดเลย
แต่งูหลายชิบหาย
แกงจนเหนื่อย
หลายมันหลายผู้เยียนงู
แม่กูยันเถอะ
ไปเลยเราเลย
มีกระป๋าอยู่หันยันนี่เป็นคน ไปไงไปไง โอ้ย
เฮ้ยเย็นมาดิ
ใส่
ควรหัวเย็นแม่หัวป่า
ปลาปลาปลารอดรอด
ปลาปลาปลา มึงบอกคอเขาหอยเนอะ
ปูเน้นๆเลย น้อง
เอ้ย
เห็นไหม ต้น เฮ้ยเห็นแหลมบ่ นี่ วางแหลมที่ใส่เงินนี่ พี่ ใส่นี่ อีกนึงเนี่ย
โง่ไว้ใส่ น้อยคนก็เหยียบบางมันก็เหยียบบางนี่
ตัว เอาคนหามันกันเนาะ เอาเอาต้นเอา
ไอ้งู
หาไม่พอตื้นวะ ไม่เหยียบเนี่ย
ตอนแรกมึงอ่ะ
ไหนมึงว่าจะไง
ปวดเดี๋ยวปวดแหงเนี่ย
ไงนึง